โอเคนะฮะทุกคนมาต่อกันกับ Deltarune นะฮะ เล่นกันเลยหลังจากที่ซูซี่หายไปนะฮะ ซูซี่ไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ มันตื่นนะฮะ นี่ยาซูซี่ แล้วหล่นไปไหนวะนั่นน่ะ ไปไหนวะนั่นน่ะ อ้าวถูกเฉยทำมั่วๆนะเนี่ย ทำมั่วๆก็ถูกแล้วโอ้โหสุดยอดเลย มั่วๆก็ถูกแล้วนี่ อ๋ออะไรวะ ไม่งั้น โอ้ตีพร้อมกันทั้งทีไม่ตีแรงๆวะ ไอ้ปังใครเปิดโทรทัศน์ให้ เอาแล้วพ่อล่ะ เฮ้ยมีร้านซูซี่ เอาไปไหนอ่ะอ๋อ เอาแล้วเข้ามาซื้อของ ไป เพิ่งตื่นก็มาอัดคลิปแล้วโอ้ ไว้เห็นสมบัตินี่วะ ไม่ What the freak my friend โอ้ยแม่งยิ่งหาเขาไม่ใหญ่เลย โอเค ไปซะ ชิบหายลืมหีบสมบัติ ต้องกลับไปเอาอีกเจ็บแม่ เดี๋ยวค่อยกลับไปเอาตอนจบคลิปแล้วกัน เจ็บแม่ ไม่หีบสมบัติอีกแล้ว อะไรอ่ะ โห ทำรายงาน อะไรอ่ะ อ๋อ ให้เลือกหัว เอ้าเฮ้ย ซูซี่มาเฉย ซูซี่มาจากไหนเนี่ย เพิ่งตื่นก็จะมาอัดคลิปอีกกู เซ็งมาก อ้าวไปไหนวะ แล้วก็มีนกอะไรก็ไม่รู้มา ยึดมาก ไปซะไอ้นกเลย ไอ้นกโง่ ไอ้นกโง่ มาไปต่อกันไปทางนี้แหละ เกลียดเกิน ไปต่อกัน อ้าวแล้วทางนี้มันจะไปผ่านยังไงอะ เฮ้ย อันนี้มันผ่านไม่ได้มันเดินไปไม่ได้ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะฮะ ใครรู้ช่วยบอกด้วยจะได้กลับมาอัดอีกครั้ง ถ้ามันไม่มีใครบอกก็ไม่มีใครอัดเกมนี้นะฮะ ทางนี้มันไปไม่ได้ด้วย แล้วทางนี้มันไปไม่ได้อะ ใครก็ได้ช่วยบอกที ไม่งั้นจะไม่อัดเกมนี้แล้ว ต้องทำยังไงอะ นี่ไม่รู้นะเนี่ย ทำไงวะ ไอ้นี่แม่งก็กวนจังเลย เก็ตแม่ เออ เออไปฟ้าเลือดจะหมดแล้วไป ไปไอ้โง่เอ้ย ไอ้เป้โง่ พังอะโง่ ใช่ไหม ไม่เป้ไม่กินลูกอมไอ้โง่ ทำยังไงวะทำยังไงวะ ทำไงวะเซฟก่อนเลือดจะหมด อะไรอ่ะต้องขึ้นทางนี้อ่ะถึงจะไปถูกอ่ะ มันก็มีค้อนโง่ยืนขวางด้วยอ่ะ ต้องเข้าประตูเหรอหรืออะไร น่าจะต้องเข้าประตู อ๋อนี่มันก็ที่เดิมนี่น่ะ แล้วจะให้เข้าประตูทำไมอ่ะ เข้าประตูมาเก็บเงินเหรอ ฮะเข้าประตูมาเก็บเงินเหรอ อดดูมาลิตเติ้ลโพนี่แล้วเนี่ย โอเคงั้นจบคลิปเลยละกันเพราะว่าเราไม่รู้ทางไปไง เราก็ต้องจบคลิป เดี๋ยวคลิปหน้าจะอัดเกม Free Fire แล้ว บ้า เฮ้ยกูไม่ได้เดินนะ แย่ เดินลงไม่ได้ด้วย เดินลงไม่ได้ก็โดนตีเลย โอ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่เดินติดบน หัวใจกูก็เดินติดบน ไอ้เย็ดแม่แม่งเดินลงมาเองอีก มึงจะเดินขึ้นไปทำไม เอาไอ้คริส ช่างแม่งเลย โอ้ โดนลงไปหาพี่ No! No! สายละ โอเค จะปิดคลิปจริงๆแล้ว ปิดคลิปแล้ว ไม่ลงไม่เล่นแล้ว